นั้นเลยพี่ พี่ปอยพี่ปอยพี่ปอยไปทำหน้าจริงจังมาก
เพิ่งเห็นไง โอ้โห
หนึ่งหมื่นกับอีกสี่สิบเจ็ดปรบมือนะครับ
อ๋อ
เขาคนนั้นนะฮะก็จะได้รางวัลไปนะครับนั่นก็คือเป็นแก้วเป็นแก้วที่มีรูปดีเจเดี๋ยวทำให้ใหม่อันนี้มันเบี้ยวนิดนึงนะฮะตอนแรกลองทำดูก็แล้วก็เสื้อนะฮะ เสื้อที่มีรูปดีเจคนนั้นอยู่ที่หน้าอกนะครับก็สามารถเอาติดตัวไปได้ตลอดเวลานะครับผมน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะเสียแก้วหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำใหม่ได้กูมีเยอะแก้วกูซื้อมาเป็นลังนะฮะเอามา คนแรกนะครับที่ได้หนึ่งก็คือน้องเกรซนั่นเองครับผมยินดีด้วยนะครับหนึ่งหมื่นสี่สิบเจ็ดปรบมือครับ หมอแม้มาเป็นเกียรติในการประกาศผลรางวัลด้วยนะครับนี่ครับพี่ นี่พักกองมาใช่ไหมครับ
พักกอง
พักกองนะฮะ แล้วที่ที่หมอผม เยี่ยมเหมือนไป กูไม่กล้าหันไปมองเลย หมอแม่อ้าวคนต่อไปนะฮะ อันดับที่สองนะครับเขาคนนี้นะฮะก็เป็นดีเจเก่าแก่ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง Shooter เรียกได้ว่ามาเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ดีเจ แป๊บหนึ่งนะฮะรอพี่ปอยเยี่ยวเสร็จก่อนนะครับ เสียงดังนะฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวจะไม่เป็นเกียรติกับคนที่ได้รางวัลนะฮะ
โอเคโทษโทษโทษ
ครับ คนที่ได้อันดับที่สองนะฮะนั่นก็คือดีเจยูปี้นั่นเองครับผม ยูปี้นะฮะได้ไปทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อย กับอีกยี่สิบสามปรบมือนะครับก็ โหดนะครับไม่ใช่ขี้ๆหรอกคนเนี้ยนะฮะ คนต่อไปนะครับ เขาคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาเต็งหลายรอบแล้วพี่หลายการแข่งขันก็แบบว่าโอ้นู่นนี่นั่นแล้วก็เฉียวไปเฉียวมารอบนี้ติดอันดับกับเขาแล้วนะฮะ
เฉียวไปเฉียวมา
ดีเจ ซี เกมครับได้ไป เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสาม ปรบมือครับผม ก็ พอยกซีเกมเดี๋ยวซีเกมมาเอาที่ที่ผมนะซีเกมมาเอาเสื้อที่บ้านกูนะแล้วมึงก็เตรียมรูปมึงมารูปนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำแก้วซีเกมกับเสื้อซีเกมแล้วก็ซีเกมจะเอาให้ใครก็ตามนั้นเลยนะครับก็ไปคุยกันเองนะครับผมแล้วก็น้องเกสเดี๋ยวมาเอาเสื้อกับแก้วไปด้วยนะครับเอาไปส่งให้แล้วก็เอ่ออีกคนนึงก็คือยูปี้นะครับมาเอาเสื้อกับแก้วไปด้วยนะครับ
เริ่ม เริ่มปวด
หมอแม่ไม่เหมือนมาก
ผมอยากได้ด้วยครับของซีเกมผมชอบมาแล้วอ่าแต่ว่าของนัดพบอันนี้ลองทำนะฮะ นัดพบได้อันดับที่สี่นะครับ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม นะฮะถ้าอยากได้แก้วนัดพบนะครับ
หนึ่งวีป่ะ
หนึ่งวีป่ะนะเบาๆนะฮะ
คิดง่าย
ก็สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยดูดิ เนี่ยดูแบบมันมันดูดีอ่ะก็ หนึ่งวี นัด นัด กูขายมึงเลยนะเว้ย <laughs> แต่สวยสวยนะครับสวยสวยแล้วก็อันนี้นะครับ พี่เบนซ์นะฮะโอ้ขอบคุณเวลี่ไนท์ครับหนึ่งเซ็กซี่
ๆแล้วคิดดูเลยพวกที่แม่งเต้นมันต้องนะ
นี่นะฮะ
ก็เยอะ
พี่เบนซ์นะครับ แก้วคู่ก็ทำได้นะฮะ พี่เบนซ์นะโดนไปแล้วฮะหนึ่งวีนะครับ อ่ะมาดูอันดับต่อไปนะครับอันดับที่อันดับที่สี่คือนัดพบอันดับที่ห้านะครับคือบีเบล สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็อันดับที่หกนะครับ Milky Way สามพันสามร้อยห้าสิบ อันดับที่เจ็ดนะครับอะตอมนะครับ สามพันแปดสิบห้า อันดับที่แปดนะครับน้องเพร์ล สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม นะครับอันดับที่เก้าอาจารย์เก้า อันดับที่เก้าคืออาจารย์เก้าโอ้โห
เจ๊
สองพันห้าร้อย
เท่าไหร่
โอ้โห
สี่สิบห้า อาจารย์ผม สอนอัดเสียงทุกอย่างนะครับอาจารย์เก้าแล้วก็คนต่อไปนะครับเนตตี้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าอันดับที่สิบนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็อันดับที่สิบเอ็ดโอ้โหน้องกันนะฮะน้องสาวผมเองได้ไป หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับอันดับที่สิบสองนะครับณลินได้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า อันดับต่อไปนะครับปอมนะครับได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็พี่เบนซ์นะครับได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วก็น้องแบมแบมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ต๊อด
อ๋อพี่ต๊อดขอบคุณครับพี่ต๊อด
เอาเอาแก้วเหรอพี่
ในที่สุด
เอาแก้วใครพี่
เอาแก้วพี่ปอยเปล่าถ้าถ้าจะเอาแก้วพี่เอาแก้วใครพี่
อ๋อ
เอาเอาแก้ว
เอาแก้วใคร
เอาเอาเอาแก้วเอาแก้วใครพี่ต๊อดเลือกเลยพี่ไม่ต้องเอาแก้วผมก็ได้
ใคร ถ้าแก้วพี่ปอยเดี๋ยวผมทำให้เลยเนี่ยสดๆเลย
<laughs>
ไม่ถ้าถ้าจะเอาแก้วพี่ปอยดิบอกเอาแก้วแก้วใครพี่ต๊อด บอกบอกมาเลยไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ก็เขากด วี เขาก็ได้ของวี
เออ คนต่อไปนะครับเอาแก้ว
ไปดิเออ
เอาแก้วเอปอยโอ้ยได้
เอปอยได้งั้นเดี๋ยวผมทำให้สดๆนะเดี๋ยวผมประกาศคะแนนแป๊บนึงอ่ะเอ่อมิซากินะครับหนึ่งสองสี่สองนะครับแล้วก็คนต่อไปเจนกิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็พลอยใสนะครับหกเอ่อหกร้อยห้าสิบห้าแซมได้ไปห้าร้อยหกสิบสามจิมนะครับหมอแม่ของเราได้ไปสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับผักหวานสามร้อยหกสิบสามนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผักหวานถึงผักหวานจะได้น้อยแต่ก็
อยู่ไหม แต่ก็น่า
เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่กัน
ไม่ ผักหวานน่ารักอ่ะ
ใส่ตับเยอะๆด้วย
ผักหวานน่ารัก
ใส่เครื่องในด้วย ไม่ใช่นะฮะ
ฮะ
อ่ะแล้วก็คนต่อไปครับน้องครีมนะครับได้ไปสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับใบหม่อนได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็ซินดี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับไมค์ได้ไปเก้าร้อยสิบเอ็ดแล้วก็โบนัสได้ไปสิบหกนะครับแล้วก็พี่ปอยได้แปดร้อยกว่าอันนี้พี่ปอยแม่งนับ
อย่าง
อ่าไม่นับไม่นับไม่นับสนุกสนุกกัน
สนุกสนุกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้พี่เอก็สนุกสนุกไปนะครับผมก็ตามนั้นนะครับแอมเซฟิลอสสวัสดีครับแชมป์โลกฟีฟ่า
อ่า แอมสวัสดี
แอมเคยเคยเจอกันแอม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหนครับ
ไปไหนกันอ่ะ
อันดับหนึ่ง สอง สามขึ้นมานิดนึงครับ
เฮ้ยมาดูดิ ที่บ้าน
หนึ่ง สองสาม
บ้านใคร ก็ไม่ก็บ้านใครบ้านมัน
ขึ้นมาครับหนึ่ง สอง สามขึ้นมาก่อน
ไม่ได้ลงอ่ะ
ผมผมผมไอ้นี่ไม่ได้โอมโอมช่วยกูดึงขึ้นให้หน่อยดิกูไม่ได้ออนหัวชมพู
แป๊บเดียว ลงไม่ มันลงอันอื่นเออใช่
อ่ะเกมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็น้องเกตแล้วก็เอ่อยูปี้ขึ้นมาเลยครับ
มันลงไม่ยากนะ
ขึ้นมาเองยูปี้ขึ้นเองเลยครับยูปี้ไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะโอเคหนึ่ง สอง สามขึ้นมาแล้วแล้วก็อันดับอื่นขึ้นมาเลยครับให้ขึ้นมาอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณกันก่อนนะครับอ่ะน้องเกตก่อนเลยครับอันดับหนึ่งครับมาเลยครับ เปิดเลย
เปิดกล้องเลย อะไรนะมี
เก๋ทำดีๆดิ เปิดไมค์ด้วย
ดี
เอาปิดทำไมอ่ะ
อ๋อโอโอมันโอมัน
อ๋อโอ้โอ้โอ้ขอขอขอโทษนะจ้าน้องเกดจ้าอย่างอนนะต่อยแน่ต่อยแน่โอ้ยขึ้นมานะโอ้ยต่อยแน่แล้วเออ
อ่าโอเคขี้เกียจเสียบไม้ไม่เป็นไรนะฮะ อ่าคนต่อไปนะครับ
อุ้ย
อันดับที่สองคือ
เชี่ยอะไรวะตัวเฮียอะไรวะเมื่อกี้
ยุปปี้นะฮะยุปปี้เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
มาแล้วขอบคุณขอบคุณ <laughs> ไม่มีวีเลยอ่ะขอบคุณ วี ไอ พี นะคะขอบคุณ user ทุกคนเลยที่เข้ามานะ ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อันนี้เฟซเรานะคะ เข้าไปกดติดตามได้ <laughs> เทไปละ บ๊ายบาย
อ่ะขอบคุณยอปปี้มากนะครับเอาคนต่อไปซีเกขึ้นมาขอบคุณหน่อยแล้ว
พี่ พี่ว่ามันจะ work กับรูปเราอะ
ก็ก็พี่เป็นคู่เกย์กันจริงๆเขาเข้าใจถูกแล้วไงพี่เนี่ยดู
คนจะเข้าใจผิดกันเนี่ย
เออคุณพี่ตอนด้วยครับคุณด้วยนะฮะ ขอบคุณน้องเดียวนะครับนะฮะ ไมค์เปิดแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะครับที่ช่วยกันนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าคนละ นิดคนละหน่อยจะมากจะน้อยก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวแม่ยกพ่อยกเราเดี๋ยวเราไปเอาทำแก้วให้แล้วส่งไปให้นะครับพี่ยูปี้ครับขอบคุณครับ ลบหนวดทำไมวะ ก็เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งนะฮะแทนคำขอบคุณ อ่ะมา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 ให้ฟังเพลง สามสองหนึ่ง ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร จะรู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนะครับกดติดตามแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันห้องใหญ่นะแล้วก็เดี๋ยวประกาศเรียกยูเราไปเจอกันนะครับทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณของขวัญโอ้ย โอ้ยคุณน้องเดียนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวพี่ให้หัวแดงห้องใหญ่นะครับก็ขอบคุณ user ทุกคนด้วยขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณดีเจทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณซีเกมครับ
ขอบคุณครับพี่
เอาเบนซ์ เบนซ์เบนซ์อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
เขาบอกให้คนอื่นขึ้นฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เรียงแล้วเมื่อกี้หนึ่งสองสามเรียงแล้ว
แล้วทำไมไม่มีใครขึ้นมากับกูเลยวะเนี่ย
เบนซ์เบนซ์ขึ้นมาไหมเบนซ์
ก็ขอบคุณไงขอบคุณ
เบนซ์ อ๋อขอบคุณขอบคุณอ๋ออ๋อโอเคโอเค
ขึ้นมาดิดีเจที่ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะขึ้นมาขอบคุณแนะนำตัวทิ้งท้าย
เอาดีเจที่ ที่แข่งไปแล้วขึ้นมาครับ
ไม่ได้เปิดมาอีกอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอดอกไม้รัวๆด้วยนะครับผมคือตอนแรกอ่ะผมจะอธิบายนิดนึงตอนแรกผมหาชุดคอสเพลย์โดเรมอนนะ นะ
เบนซ์ชอบแก้วป่ะเบนซ์
ชอบชอบชอบ
ชอบแก้วไหม
ชอบไม่กะจะกดให้กรมันอยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ
ก็ไม่ก็คือตอนแรกจะหาคอสเพลย์โดเรมอนครับแต่มันหาไม่ได้ครับ คือไปถึงร้านแล้วมันบอกว่าไม่มีไซส์
อ๋อนี่เป็นอะไรสแลมดังเหรอ
พี่เบนซ์
เป็นซากุระงิ
อ๋อสกุลละงีโอ้โห
เป็นซากุระงิเวอร์ชันกินเยอะครับผมหลังจากจบภาคแรกมาก็ไม่ได้เล่นบาสอีกเลยหลังจากนั้นก็กินอย่างเดียวครับผม นะครับโอเคก็
อ๋อ
ขอดอกไม้แล้วกันแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับผมก็ใครจะขึ้นมาต่อไหม เงียบ
พี่เบนซ์
ว่าว่า
ผมใคร
เอแพนด้าแพนด้า
โอเค
พี่เบนซ์ผมใคร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมอแมะมอแมะ
ปอยพี่
อะไร พี่บอยเสียงพี่ทำได้หลายเสียงอ่ะผมผมยอมพี่คนหนึ่งอ่ะจริงๆ
แมนนี่ใคร
โอ้โหเสียงขนาดนี้ใครวะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ โอเคโอเคขึ้นมาได้แล้วเท่านั้นพี่บอยขึ้นมาเลยครับ จะกดพี่บอยขึ้นคิวเสือกดพี่บอยหัวเทา
เอาเอาเบนซ์ทำไมทำงี้เบนซ์เบนซ์โห เอาเบนซ์เอาแล้วพี่กลายเป็นหัวแดงเลยโหอะไรเนี่ย
มันแดงอยู่แล้ว
โหย
มันแดงอยู่แล้วพี่
เอาเหรอเอาเหรอ
อ้าวไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอ
เออขึ้นมาดิขึ้นมากันเร็วขึ้นมาขอบคุณกันหน่อยเร็ว
พี่ปอย มันจะดีเหรอพี่
อะไรเหรอ
คนมันจะเข้าใจเราผิดนะประเด็น
ไม่พี่กำลังจะบอกว่า user ครับ รูปโปรไฟล์น่ะก็คือรูปโปรไฟล์นะ
เออ
ก็รู้กันอยู่ว่า A ปอยเป็นยังไงถูกป่ะเพราะฉะนั้น
คนจะเข้าใจเราผิดนะพี่
ยังไงอะ
ฮะ
เอแล้วทำไมทำไม
เอาไงดี
คอหดเลย
เอต้อง
เอาไงดีอะ
เอก็ก็เอก็อย่าแสดงเยอะสิ ก็ก็เนี่ยก็โถเออะ เอาอีกแยะเนี่ยเอน่ะลืมตัวอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอรู้ไหมเนี่ยเอลืมตัวเนี่ย
อย่า
ไม่พี่ เดี๋ยวเราจะขายไม่ออกนะประเด็นนะ
เฮ้ยโหไม่ไม่พี่ไม่ขายอยู่เลยเอ้าโอ้โหแล้วทำไมต้องลงโอ้โหทำไมต้องลงล่างด้วยล่ะเอโอ้ยไม่ตะกจีโตเอ้ย
จุ๊บไป ไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้โหเหี้ย โอ้ย ปวดหัว
เอาเร็วเร็วเอาขึ้นมาคนบอกคุณนะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมามีไม้เร็ว
มิมิว
มีไม้ลูก
มิมิว
มีมิวอ่ะมีมิว ขึ้นมาเร็ว เอาไม่ขึ้นอีกเอาไปไหนแล้วเอาไปไหนล่ะ เอากันครับกันขึ้นมาเลยกัน
กันจะโดดขึ้นมาอย่างเดียวเลย
ปิดไมค์ด้วยพี่
พุ่งพุ่ง
เปล่าไม่ใช่อะไรจะมาขอบคุณ user ไง แบบว่าที่แบบ user ใช่ป่ะขอบคุณ user ไปล้างหน้ามาแล้วเฮียรับตัวเองไม่ได้ ขอบคุณ user มากนะคะ ที่แบบมาส่งของขวัญให้ ถึงแม้เป็นคิวแรกถึงแม้จะได้ของไม่เยอะเท่าคนอื่น แต่ว่าการดีใจมากเลยนะแต่ว่าเออดีใจจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆบ๊ายบายไปแล้วนะแค่ขึ้นมาแค่นี้เองแค่ขึ้นมาขอบคุณเอง ขอบคุณมากๆนะฝากขอฝากกดติดตามไว้หน่อยนะคะ ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เมื่อกี้ไปเซเว่นมา ไปหน้าแบบนั้นเลยอะ พนักงานก็ตกใจไง อืม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ user bye bye นะคะ bye bye ไปแล้ว เอาพี่กันลงแล้วนะ กันลงแล้วนะ
เอาไม้ขึ้นเลยครับไม้ขึ้นเลยครับ
หาปัญหา
กดกดกด